爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังที่คิดถึงทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องราวของหนังฮ่องกงค่ะ ที่ทางด้านของสื่อจีนนะคะ ลงความเห็นว่าในรอบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นหนังที่ดีที่สุดของฮ่องกงทางด้านของงานรางวัลที่ฮ่องกงนะคะ เพิ่งจะมีการประกาศผลกันไปค่ะสำหรับฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ สี่สิบ รางวัลภาพยนตร์ฮ่องกงนั่นเอง มีการจัดขึ้นในช่วงของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา และปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกในรอบ สาม ปีที่มีการมอบรางวัลบนเวทีอย่างที่เราเห็นตามข่าว ที่งดมาก็เนื่องจากว่าโรคระบาดนั่นเองนะคะโควิด สิบเก้านั่นคือในส่วนของปัจจุบันนะคะ แต่ว่าเราย้อนไปดูในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่ฮ่องกงนั้นกลับเข้าสู่อ้อมกอดจีน เราไปดูด้วยกันค่ะว่า สิบ เรื่องของหนังฮ่องกงที่สื่อจีนบอกว่าดีที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง อันดับที่ สิบ นะคะ หนังเรื่อง Who Am I ค่ะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือชื่อไทยใหญ่เต็มฟัด หนังทำเงินที่ สามสิบแปดจุดแปด ล้านดอลลาร์ฮ่องกง เป็นหนึ่งในผลงานที่เรียกว่าดีที่สุดนะคะของคุณแจ็คกี้ชานและคุณเฉินหลง หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสายลับที่สูญเสียความทรงจำ หลังจากเฮลิคอปเตอร์นั้นตกลงในแอฟริกาใต้ดินแดนที่ห่างไกล ต่อมาเขาก็ถูกหน่วยงานอื่นๆเนี่ยตามไล่ล่าและเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หนังเรื่องนี้เขียนบทค่ะกำกับและนำแสดงโดยคุณเฉินหลง และร่วมกำกับกับผู้กำกับเบนนี่ชานก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานแบบล้วนๆจริงๆนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ คิดว่าคนที่เป็นคอหนังจีนนะคอหนังฮ่องกงเนี่ยไม่ได้พลาดหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนที่สุดสำหรับหนังเรื่องใหญ่เต็มฟัด อันดับที่เก้าค่ะหนังเรื่อง Time and Tide หรือว่ามือปืนมือฆ่าเพชฌฆาตพันพระการหนังทำเงินที่ สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ฮ่องกง เป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญค่ะของผู้กำกับฉีเคอะนั่นเอง หนังเรื่องนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มข้างถนนนะคะที่กลายมาเป็นบอดี้การ์ดและก็ได้ผูกมิตรกับทหารรับจ้าง ซึ่งก็รับบทบาทนะคะ พระเอกเรื่องนี้คุณนิโคลัสเซีย หรือว่าคุณเซียถิงฟง แล้วก็ยังมีนักแสดงท่านอื่นๆเนี่ยอีกหลายท่านที่ร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้สื่อจีนก็บอกว่าว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มีช็อตที่แบบว่าสดใหม่ มีจินตนาการที่แบบน่าตื่นเต้นแล้วก็ฉีเคอะนะผู้กำกับเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆนั้นผิดหวัง คุณฉีเคอะก็เป็นผู้กำกับนะคะที่มากมายฝีมือแล้วมีผลงานหนังที่แบบได้รับรางวัลเพียบไปหมด อย่างในช่วงปีที่ผ่านมานะคะกับหนังเรื่อง The Battle at Lake ฉางจิน นี่ก็ทำรายได้สูงที่สุดในโลกนะคะสำหรับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับที่ แปด ค่ะ Bodyguard and Assassin ในช่วงปี สองพันเก้า หรือว่า ห้า พยัคฆ์พิทักษ์ซุนยัตเซน หนังเรื่องนี้กำกับโดยผู้กำกับเท็ดดี้ชาน แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์แบบมากมายเลยนะคะ มีคุณดอนนี่เยน คุณหลีหมิง และคุณนิโคลัสเซีย หนังก็บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มผู้คุ้มกันที่แบบปกป้องดอกเตอร์ซุนยัตเซน นักแสดงในเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของสื่อจีนก็วิจารณ์บอกว่าแสดงได้ดีที่สุด ขณะที่พวก sequence แอคชั่นต่างๆ ก็ได้รับการออกแบบและดำเนินการแบบอย่างดีมันไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นที่ดูดีเท่านั้น แต่มันมีจิตวิญญาณที่สูงส่ง ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของชาวฮ่องกงกับแผ่นดินใหญ่ หนังทำรายได้ที่ ห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอำนวยการสร้างโดยคุณปีเตอร์ชาน อันดับที่ เจ็ด ยิปมันเจ้ากังฟูสู้ยิบตา ในภาคแรกนะคะที่ออกฉายในช่วงปี สองพันแปด กำกับโดยผู้กำกับวินสันยิป อำนวยการสร้างโดยคุณหวงไปหมิง นำแสดงโดยคุณดอนนี่เยนค่ะ คุณเยี่ยนต้าหัว คุณหลินเจียตง คุณส่งใต้หลินนะคะ คุณฟานซวีวง คุณดอนนี่เยนก็รับบทเป็นอาจารย์ยิปมันค่ะ ในเรื่องอย่างที่เราทราบกันแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากชีวประวัติจริงๆ ของท่านอาจารย์ยิปมันด้วย ปรมาจารย์มวยกังฟู ตอนที่หนังออกฉายแล้วนะคะ ก็ได้รับคำวิจารณ์ไปในทางชื่นชมอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็ยังได้รับรางวัลอีกมากมาย รวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมฮ่องกงครั้งที่ ยี่สิบแปด และมีชื่อเข้าชิงถึง สิบสอง รางวัลด้วยกัน ทั้งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม แล้วก็มีการสร้างภาคต่ออีกหลายภาคด้วยกัน A Simple Life ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ชื่อภาษาไทยแค่เธอยิ้มหัวใจก็อิ่มรัก นำแสดงโดยคุณแอนดี้หลิวค่ะ หลิวเต๋อหัว และคุณเยี่ยเต๋อเสียน หนังเรื่องนี้ค่ะก็กวาดคำชมอย่างเป็นเอกฉันท์ในรอบปีที่ออกฉายด้วยนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด โดยคุณเยี่ยเต๋อเสียนเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในเทศกาลภาพยนตร์เวนิสครั้งที่ หกสิบแปด แล้วก็รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก Asian Film Award ในช่วงปี สองพันสิบสอง เป็นหนังของผู้กำกับแอนฮุยค่ะ ผู้กำกับชาวฮ่องกงในตำนานที่สร้างผลงานมาแล้วเยอะแยะมากมาย A Simple Life ค่ะเป็นเรื่องราวของคนชราและความตายที่บอกเล่าแบบอย่างเรียบง่าย ไม่มีการใช้เทคนิคมากมาย แล้วก็ไม่มีภาพเหตุการณ์หรือว่าบทสนทนาที่ปรุงแต่งเพื่อที่จะบีบคั้นอารมณ์ความรู้สึกของคนดู ไม่มีการประกาศความพิเศษของอุดมการณ์หรือว่าคุณค่าใดๆ ผ่านปากของตัวละคร มีแต่การแสดงออกแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนในชีวิตประจำวันของเราทุกคนแต่ว่าจังหวะของภาพและการลำดับเรื่องราวนั้นก็ทำให้คนดูรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ความรัก ความกตัญญู และที่มากที่สุดคือความเป็นมนุษย์ที่อบอวลอยู่ตลอดทั้งเรื่อง สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะทางด้านสื่อจีนก็บอกว่ามันมีหลากหลายเรื่องที่ได้เรียนรู้จากหนังเรื่องนี้ เรื่องราวหัวใจของการดูแลอยู่ที่ความรัก ไม่ว่าจะมาจากใครไปสู่ใครก็ต้องอยู่ที่ความรัก อันดับที่ห้าหนังเรื่อง Mad Detective ในช่วงปี สองพันเจ็ด นำแสดงโดยคุณหลิวชิงหวินและคุณแอนดี้อัน Mad Detective นะคะก็มีชื่อภาษาไทยว่าผ่าคดีสะกดฆาตกรรมสำหรับเรื่องราวในเรื่องนี้ค่ะก็เป็นการนะคะร่วมงานกันระหว่างตำรวจหน้าใหม่แล้วก็ตำรวจรุ่นพี่ซึ่งตำรวจรุ่นพี่ค่ะคืออาปันรับบทบาทโดยคุณหลิวชิงหวินแล้วก็ส่วนตำรวจหน้าใหม่ที่ต้องร่วมงานกันก็คืออาเหอ รับบทบาทโดยคุณแอนดี้อันแต่อาปันเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่แบบค่อนข้างจะแบบบ้าคลั่งในเรื่องราวของการทำงานคือมีสไตล์ที่แบบแปลกๆและภายหลังต่อมานะคะอาเหอเนี่ยก็ได้ทราบถึงเบื้องหลังพฤติกรรมอันแปลกประหลาดทั้งหลายของตำรวจรุ่นพี่อย่างอาปันเนี่ยที่สามารถมองเห็นตัวตนที่ซ่อนอยู่ของมนุษย์คือเราทุกคนก็มีรูปลักษณ์ที่แบบเป็นเนื้อหนังสามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าคืออาปันมีสายตาพิเศษที่มองเห็นบุคลิกที่คนไม่สามารถจะมองเห็นด้วยตาเปล่าเช่นมองเห็นชายวัยทองที่ท่าทางใจเย็นแต่เขากลับซ่อนเอาไว้ด้วยตัวตนที่เป็นอาเจ๊ปากตลาดหรือแม้จะเป็นชายหนุ่มกำยำแข็งแรงแต่ซ่อนความเป็นเด็กอ่อนแอปวกเปียกเอาไว้หรือว่าจะเป็นสาวหน้าจืดที่ซ่อนด้วยภาพของสาวตัวแสบที่ร้ายกาจ อันดับที่สี่นะคะ Echo of the Rainbow หนังที่กำกับโดยผู้กำกับอเล็กซ์ลอค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะย้อนไปในอดีตในช่วงฮ่องกงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดัดแปลงมาจากประสบการณ์ชีวิตของผู้กำกับเองนะคะบอกเล่าเรื่องราวที่มันชีวิตขึ้นขึ้นลงลงของครอบครัวที่อยู่ในท้องถิ่นและก็ร้านรองเท้าของพวกเขาผ่านมุมมองสายตาของลูกชายวัยแปดขวบสื่อจีนก็วิจารณ์ว่าเป็นเป็นหนังที่แบบมีความทรงพลังมากๆด้วยการแสดงของนักแสดงอย่างคุณเจิ้นต้าหัวเองคุณซันดราอึ้งแล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะมีคุณหลีจื้อถิงร่วมแสดงในเรื่องนี้เรื่องราวความรักการต่อสู้ดิ้นรนความผูกพันของคนในครอบครัวความทรงจำของคนธรรมดาที่มีแต่ความจริงใจแล้วก็มีเรื่องที่น่าเศร้าด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เพราะว่าผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ค่ะคุณอเล็กซ์นั้นเสียชีวิตในช่วงของวันที่สองกรกฎาคมปีนี้ด้วยวัยหกสิบเก้าปีหลังวันครบรอบยี่สิบห้าปีที่ฮ่องกงนั้นกลับคืนสู่อ้อมกอดของจีน อันดับที่สามหนังเรื่อง In the Mood for Love ห้วงรักอารมณ์เสน่หานำแสดงคุณโทนี่เหลียงค่ะและคุณจางมั่นวี่คุณเหลียงเฉาเหวยและคุณจางมั่นวี่นั่นเองเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะคะที่เรียกว่ามาอยู่ด้วยกันในชุมชนเดียวกันเป็นชาวเซี่ยงไฮ้ที่อพยพมาที่ฮ่องกงเหมือนกัน และผูกพันกันด้วยเรื่องราวสามประการคือย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์วันเดียวกัน และต่างคนต่างก็มีคู่ครองอยู่แล้ว และคู่ครองของพวกเขาก็ลักลอบเป็นชู้กันเป็นหนังที่แบบว่าเห็นภาพนิ่งก็สวยงามมากๆแล้วนะคะสำหรับ In the Mood for Love ของผู้กำกับหว่องกาไว และคุณเหลียงเฉาเหว่ยก็คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมด้วยนะคะจากหนังเรื่องนี้ ในเทศกาลหนังเมืองคานรวมถึงการเข้าชิงนะคะครอบครองรางวัลจากสถาบันต่างๆเนี่ยทั่วโลกและหนังเรื่องนี้ค่ะก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนทำหนังรุ่นใหม่ๆด้วยที่เด่นชัดที่สุดคือคุณโซเฟียคอปโปล่านี่เป็นนักเขียนบทผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชาวอเมริกันในตอนที่เธอขึ้นรับรางวัลออสการ์ในสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจาก Lost in Translation ในช่วงปี สองพันสาม ตอนนี้ก็มีกล่าวขอบคุณคุณหว่องกาไวด้วยสอบแรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง In the Mood for Love อันดับที่สองค่ะ กังฟูฮัสเซิลหรือว่าคนเล็กหมัดเทวดานำแสดงเขียนบทและกำกับโดยโจซิงฉือหนังเรื่องนี้ก็ไม่ต้องอธิบายกันเยอะแยะมากมายนะคะว่ามันสนุกตลอดเรื่องจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยเราคนไทยคนเอเชีย ก็จะต้องดูหนังเรื่องนี้กันแล้วคุณโจซิงฉือนะคะรับบทบาทเป็นซิงนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีคุณหยวนหัวรับบทบาทเฮียแหลมคุณหยวนชิวรับบทบาทเจสซี่เฉินกัวคุณรับบทบาทเป็นพี่แซมหัวหน้าแก๊งขวานซิ่งยังมีคุณหลิวเสี่ยวหลงรับบทบาทเป็นเทพเมคาคีคุณเจ้าจีลิงรับบทบาทเป็นแนนซี่หนังเรื่องนี้ก็ได้รับคำวิจารณ์ค่ะในแนวทางที่เป็นบวกคืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆจากนักวิจารณ์ รวมถึงเหล่าบรรดาผู้กำกับฮ่องกงต่างๆคนในวงการบันเทิงหนังก็ทำรายได้แบบสูงมากๆ อันดับที่หนึ่งนะคะ Infernal Affair ค่ะสองคนสองคม ออกฉายในช่วงปี สองพันสอง นำแสดงโดยคุณหลิวเต๋อหัวและคุณเหลียงเฉาเหว่ยกำกับโดยผู้กำกับหลิวเหว่ยเฉียงค่ะอลันมักเขียนบทโดยคุณอลันมักและเฟลิกชองและควบคุมการผลิตโดยคุณหลิวเต๋อหัวนอกเหนือจากจะแสดงแล้วค่ะยังควบคุมการผลิตด้วยและมีนักแสดงซูเปอร์สตาร์ของฮ่องกงอีกมากมายหลายท่านด้วยกันคุณเฉินฮุยหลินนะคะคุณเจิ้งจื้อเหว่ยคุณหวงชิวเซินก็เป็นหนังในแนวแก๊งสเตอร์นะแอคชั่นดราม่า thriller หนังทำรายได้ไปเยอะมากๆค่ะมากกว่า ห้าสิบห้า ล้านเหรียญฮ่องกง จากทุนสร้างเพียงแค่ สิบแปด ล้านเหรียญฮ่องกงเท่านั้นและได้รับคำวิจารณ์อย่างมากมายค่ะความนิยมก็มหาศาลมากๆในทุกประเทศที่เข้าฉาย รวมไทยและสหรัฐอเมริกา ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์ในแนวมาเฟียฮ่องกงที่ดีที่สุดมีชั้นเชิงที่แบบดีที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีนอกจาก A Better Tomorrow หรือโหดเลวดีแล้วก็มีหลายซีนที่เข้าขั้นแบบคลาสสิกหักมุมฉากจบของเรื่องนะคะคืออาเหยินนั้นถูกยิงตายหรือจะเป็นฉากที่มีการเอาปืนจ่อหัวกันบนดาดฟ้านี่ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกอีกตัวหนังนี่ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะจากฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดเนี่ยเจ็ดรางวัลด้วยกันและก็ทางฮอลลีวูดก็มีการเอาบทภาพยนตร์ไปดัดแปลงด้วยอย่างที่เราทราบคือเรื่อง The Departed ในชื่อไทยคือภารกิจโหดแฝงตัวโค่นเจ้าพ่อนำแสดงโดยคุณลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ แมตต์เดมอน มาร์ควอลเบิร์ก กำกับโดยผู้กำกับมาร์ติน สกอร์เซซีและเข้าชิงรางวัลออสการ์ในเจ็ดสาขาด้วยกันค่ะคว้ารางวัลออสการ์มารวมสี่สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมลำดับภาพยอดเยี่ยมภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมกวาดรายได้ในสหรัฐมากกว่า หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และในส่วนของการมอบรางวัลที่ฮ่องกงนะคะฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คุณเหลียงเฉาเว่ย นักแสดงสมทบยอดเยี่ยม คุณหวงซิวเชิน นักตัดต่อยอดเยี่ยม เพลงประกอบยอดเยี่ยม รางวัลม้าทองคำครั้งที่ สี่สิบ นะคะ ก็ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คุณเหลียงเฉาเว่ย นักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม คุณหวงชิวเซิน sound effect ยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม รางวัลจากสถาบันวิจารณ์ภาพยนตร์ฮ่องกงครั้งที่ เก้า นะคะ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คุณหวงชิวเซิน ส่วนรางวัลชงโคทองคำค่ะ Golden Bauhinia ครั้งที่ แปด ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คุณเหลียงเฉาเหว่ย นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม คุณหวงชิวเซิน บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แล้วก็มี People Choice Award ด้วย คือเป็นตัวละครที่น่าจดจำที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ของวงการภาพยนตร์ฮ่องกงฝ่ายชาย ได้แก่คุณหลิวเต๋อหัวก็ได้รางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะแบบท่วมท้นสุดจะพรรณนาจริงๆสำหรับหนังเรื่องนี้ Infernal Affair สองคนสองคม นี่คือ สิบ อันดับนะคะ หนังยอดเยี่ยมในรอบ ยี่สิบห้า ปี หลังจากที่เกาะฮ่องกงค่ะหวนคืนเข้าสู่อ้อมกอดของจีน ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี วันนี้บามก็ยอมรับนะคะว่าเป็นคลิปที่แบบทำยากมากจริงๆ คือแบบกว่าที่จะอ่านได้หาข้อมูลได้นะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ยอมรับว่ายังไม่ได้ดูด้วย แล้วก็ต้องไปหาข้อมูลแบบเยอะมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะ มีส่วนไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยจริงๆ อ่านจนเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะ กว่าที่จะได้คลิปนี้มาลำบากมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะคะ และขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't